ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมช่อง R-THADA channel วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับควายตันที่พรหมพิราม หรือที่ทุกคนรู้จักในนามบิ๊กไอซ์ฟาร์มนั่นเองครับ นายสมบัติ ธรรมละเอียดบอกกล่าวจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายของตนนะครับ และได้พัฒนาจนมาเป็นฟาร์มควายใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลก ภายใต้ชื่อบิ๊กไอซ์ฟาร์ม บิ๊กไอซ์ฟาร์มนะครับ ในวันนี้ไม่เป็นเพียงเฉพาะแหล่งอนุรักษ์สายพันธุ์ควายใหญ่เท่านั้นนะครับ ยังเป็นฟาร์มควายที่เน้นการเลี้ยงควายที่มีน้ำหนักควายไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลกรัม อันเป็นที่มาของชื่อเรียกเล่นๆ กันว่า ควายตันนั่นเองครับ ปัจจุบันปัญหาสำคัญของการเลี้ยงควายในประเทศไทย นอกจากมีปริมาณควายจำนวนที่ลดลงอย่างมากแล้ว ยังพบว่าควายที่เกษตรกรเลี้ยงกันนั้น โดยทั่วไปนะครับ เป็นควายที่มีขนาดลำตัวเล็กนะครับ อันเป็นผลจากการขาดแคลนการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ โดยที่ผ่านมานะครับ จะมีการคัดควายที่มีขนาดตัวใหญ่นะครับจำหน่ายออกไป และควายที่เหลืออยู่ก็ขาดการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ จึงส่งผลให้ควายไทยนะครับ มีขนาดลำตัวเล็กอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว โดยควายไทยนะครับ ในทุกวันนี้นะครับ มีน้ำหนักเหลือเพียงตัวละ 300-400 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับ การที่มีฟาร์มเลี้ยงควายที่มีการวางแผนพัฒนาสายพันธุ์ ทำให้ควายตัวใหญ่และน้ำหนักมากถึง 1 ตัน จึงนับเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับ และจะเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาสายพันธุ์ควายของประเทศไทยนั่นเอง จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายนะครับ เมื่อ 12 ปีที่แล้ว ด้วยจำนวนควายตัวเมียที่มีลูกติดท้องมาเพียง 2 ตัว และได้มีการเพิ่มจำนวนควายที่เลี้ยงครับ ทั้งที่มาจากการขยายพันธุ์ในฟาร์ม และควายจากเกษตรกร จากตลาดนัดวัวควาย และโรงฆ่าสัตว์เพิ่มเข้ามา จนทำให้ฟาร์มควายแห่งนี้มีปริมาณควายสูงสุดถึง 200 ตัวกันเลยทีเดียว ผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ย้ายมาปักหลักทำมาหากินที่จังหวัดพิษณุโลก โดยมีอาชีพส่วนตัว และพอดีว่าซื้อที่ดินจำนวน 75 ไร่ แต่มีปัญหาว่าหญ้าวัชพืชเพิ่มขึ้นมาก แต่ก่อนนั้นก็ใช้เครื่องตัดหญ้าเข้ามาอยู่ใช้ระยะหนึ่ง แต่ก็มีปัญหาว่าคนตัดหญ้าไม่ทัน บางทีก็มีปัญหาเครื่องตัดหญ้าพัง อีกทั้งนี้ยังต้องสิ้นเปลืองค่าน้ำมันเป็นจำนวนมาก ต่อมาจึงทำให้คิดมาหาวิธีนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหา ซึ่งผมก็คิดว่าเราเป็นลูกชาวนาคลุกคลีกับการเลี้ยงควายมาก่อน เราน่าจะเลี้ยงควายเอาไว้กินหญ้าแทนที่เราจะใช้เครื่องตัดหญ้า การเริ่มต้นเลี้ยงเพื่อประโยชน์ในการกำจัดหญ้าในเขตพื้นที่เท่านั้น การเลือกซื้อควายมาเลี้ยงนั้น ผมก็จะเน้นการคัดควายที่มีลักษณะแสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตดี เช่น ดูที่ขา ขาต้องใหญ่ ข้อขาต้องสูง อุ้งกีบต้องใหญ่ และช่วงขาสูง รวมถึงช่วงท้ายลำตัวต้องใหญ่ และต้องมีความสวยงามตามลักษณะควายที่ดีด้วย เป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ว่าควายตัวนี้จะมีตัวโตขนาดใหญ่หรือไม่ ตนผมตั้งเป้าหมายไว้ จะเลี้ยงแม่พันธุ์ให้ได้ประมาณ 300 ตัว ซึ่งปีหนึ่ง หากจำนวนควายที่เกิดจากฟาร์มออกไป ได้เงินไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาท แต่เราไปถึงจุดนั้นไม่ได้ เพราะติดปัญหาเรื่องการซื้อที่ดินเพื่อขยายฟาร์มเพิ่ม ให้มีพื้นที่เพียงพอกับควายที่เลี้ยง ที่ดินมีราคาสูงมากนะครับ จนไม่สามารถซื้อได้ ผมนะจึงตัดสินใจขายควายออกไปในส่วนหนึ่ง และส่วนหนึ่งเอาไปให้เกษตรกรที่สนใจเลี้ยง เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายเดียวกัน ฟาร์มก็เอาไปช่วยเลี้ยง ตอนนี้เรียกว่าผมมีความสุขกับการเลี้ยงควายมากที่สุด เพราะได้มีความสุขทางจิตใจ จึงอยากให้คนไทยกลับมาเลี้ยงควายกันมากๆ ให้ควายเพิ่มมากขึ้น เพราะเลี้ยงควายนั้นไม่มีจน ทุกอย่างสามารถจำหน่ายสร้างรายได้ได้หมด นายสมบัติกล่าวว่า ส่วนความเป็นมาของการเริ่มต้นการเลี้ยงควายนั้น เจ้าของฟาร์มบอกว่า เริ่มต้นจากได้ซื้อควาย ชื่อทองสุกจากเกษตรกรจังหวัดอุทัยธานีเข้ามาเลี้ยง โดยจุดประสงค์เพื่อเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงภายในฟาร์มแค่นั้น ทองสุกเป็นควายที่ผมดูแลและมีความสวยงาม มีรูปร่างดีจึงซื้อเข้ามาเลี้ยง ปรากฏว่าหลังจากที่เลี้ยง นอกจากมีลักษณะการเป็นพ่อพันธุ์ควายที่ดีแล้ว ยังมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีด้วย ตอนที่ซื้อมาเข้ามาเลี้ยงนั้นมีน้ำหนักตัวประมาณ 800 กิโลกรัม เมื่ออยู่ฟาร์มได้ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ทำให้มีการเจริญเติบโตอย่างดีอย่างต่อเนื่อง จนมีน้ำหนักถึง 1,500 กิโลกรัมเลยทีเดียว สำหรับการถ่ายทอดพันธุกรรมนั้น เรื่องการเจริญเติบโตของทองสุกไปสู่รุ่นลูกนั้น นายสมบัติบอกว่า ลูกของทองสุกที่ได้ออกมานั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดี สามารถมีน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตันเลยทีเดียว ผมรีดน้ำเชื้อออกจากเจ้าทองสุกนะครับ ให้กับแม่ค้าควายที่มีรูปร่างดีได้มาตรฐานตามที่กำหนด ซึ่งผมมองว่าแม่พันธุ์นั้นเป็นส่วนสำคัญในการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ดีไปยังลูกด้วย ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีการคัดแม่พันธุ์ที่ดีมีลักษณะชัดเจนตามที่เรากำหนด ซึ่งผลการผสมทำให้ลูกทองสุกนั้นมาได้อีก 3 ตัว ซึ่งแต่ละตัวมีการเจริญเติบโตที่ดีมีน้ำหนักมาก โดยทั้ง 3 ตัวของทองสุกประกอบด้วยเสา ขุนทอง และดาวเหนือ แต่ไม่ใช่ว่าการมีพ่อแม่พันธุ์ที่ดีแล้วจะทำให้ควายน้ำหนักดีมากด้วยเช่นกัน ยังต้องมีเรื่องการดูแลเอาใจใส่บำรุงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างแม่ควายที่ตั้งท้อง ผมจะบำรุงดูแลอย่างดี ตั้งท้องได้ 2 เดือนกว่า จนจะคลอด ผมเชื่อว่าการที่เราบำรุงดูแลเต็มที่จะส่งผลให้ลูกออกมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วย จากที่บิ๊กไอซ์ฟาร์มมีควายที่มีพันธุกรรมดี สามารถเจริญเติบโตจนกลายเป็นควายตันได้ ผู้เป็นเจ้าของฟาร์มจึงวางแผนเป้าหมายเน้นการพัฒนาสายพันธุ์หลัก ตอนนี้ผมไม่เลี้ยงเพื่อเข้าโรงฆ่าแล้ว แต่จะเลี้ยงเพื่อให้ควายมีน้ำหนักที่มากขึ้น และขยายไปสู่เกษตรกรที่สนใจ ซึ่งตอนนี้ผมจำหน่ายลูกควายที่อายุ 1 ปีในราคาตัวละ 20,000 บาท ซึ่งผู้สนใจโดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการที่ปลดเกษียณและทำอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ติดต่อเข้ามาซื้อเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับประวัติบิ๊กไอซ์ฟาร์ม หรือในนามที่เขาเรียกแต่ก่อนเรียกว่าควายตันที่พรหมพิรามนะครับ นี่ก็คือที่มาของเขานั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ